สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใช้ริบบิ้นสามเส้นนะ แล้วก็ใส่เหรียญทีหลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สองออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสาม เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหกกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ด้านล่างนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ถ้าริบบิ้นบิดนะคะ เราจับให้เข้าที่ได้นะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาดูทั้งหกเส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ ได้เป็นฐานหก กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบนสองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองนะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ จับริบบิ้นให้เข้าที่ด้วยนะคะ ได้แบบนี้ เส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งหกเส้นเลย แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นนะคะหนึ่ง สองแล้วเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สองจับเอาริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สองจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะ หนึ่ง สองจับริบบิ้นพาดมาในลักษณะนี้นะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปตรงตัวดอกนะคะถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะนี่นะได้แบบนี้ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสองเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะที่ตรงกับเส้นของเขานะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ เราก็จะได้เหมือนกันทั้งหกเส้นแล้วนะคะแบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเอียงขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นด้านหน้านี้นะคะถัดจากเส้นของเขานะให้ลอดผ่านมาสองช่องเลยนะคะ นี่นะคะหนึ่ง สองนี่นะออกตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาด้านหน้าโค้งกลับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นเอียงขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะให้ลอดผ่านมาสองช่องเลย แล้วเราก็จะค่อยๆจับริบบิ้นลงมานะคะ นี่นะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะเราก็จะมาดูทั้งหกกลีบหกเส้นให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะพอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสองเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สองแบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆจับดึงลงมานะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้นะ ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย แล้วเราก็จะเสียบริบบิ้นลงไปตรงหน้าเส้นนี้นะคะ ถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆจับดึงลงมานะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะ จะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่หกแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นม้วนมาด้านหน้ากลับไปด้านหลังให้เป็นกรวย ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วเราก็จะเปิดเส้นแรกขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่นะ เพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกนะคะ ที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะคะ นี่นะ แล้วก็เสียบริบบิ้นลงมาเลยนะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วเราก็จะค่อยๆจับดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ กลีบแรกเราก็จะจับลงมาอีกนิดนึง นี่นะ แล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ที่ตรงกับเส้นของเขานี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกัน ทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวดินแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ